จ้า ก็อนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านที่ติดตามรับฟังทางช่องของเรานะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาพูดต่อนะ ในเรื่องของศาสนายุคใหม่ยุคของพระศรีอริยเมตไตรนะจ๊ะ หลายท่านถ้าฟังแล้วเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตนี้จึงพูดตรงเกินไป เรียกว่าหักดิบเนาะ บ้านเฮาก็เอิ้นว่าหักดิบ หรือว่าซั่นก็เพิ่นก็เอิ้นว่าบ่มีอุบาย บ่มีกุศโลบาย บ่มีสติ บ่มีปัญญา เว้าตรงเกินไปนี่มันอันตราย เพิ่นว่า บ่สามารถจะเอามนุษย์ได้ เพราะว่ามนุษย์เนี่ย ไปยึดติดวัตถุมาดนเป็นเวลาหลายพันปีเนาะจ้ะ ยึดติดสืบลูกสืบหลานมา ก็เกิดมาก็มาพ้อแต่วัตถุ แม่นบ่ล่ะ วัตถุพระพุทธรูป โบสถ์วิหารเจดีย์อยู่จั่งซั้นนะ นั่นล่ะ บัดนี้พระคุณเจ้าหลวงพ่อสุวรรณ อนาลโย เพิ่นก็บอกตามตรงเลยว่า บ่ยึดวัตถุ บ่ยึดธูป บ่ยึดเทียน บ่เอาธูป บ่เอาเทียน บ่เอาเหนือธูป เหนือเทียน เหนือรูป เหนือรส เหนือกลิ่น เหนือเสียง เหนือวัฒนธรรมประเพณี เหนือโลก เหนือวัฏสงสาร แม่จ้ะ ไปตามตรง ไปตรง เดินตรงตามเส้นทางของพระพุทธเจ้าเลยนั่นแม่จ้ะ นั่นล่ะ ทีนี้มนุษย์ชาวโลกก็เกิดความแบบว่ามีอคติเนาะ บ่ค่อยมัก บ่ค่อยชอบว่าเพิ่นเว้าตรงเกินไป ตรงสุดโต่งเกินไปหยังซี้นะจ้ะ ทีนี้เฮาก็ลองมาพิจารณาเบิ่งว่า ที่ศาสนาของเฮาเนี่ย มันสวยลง สวยลง สวยลง แหลมลง แหลมลง เหลือนิดเดียวแหม เพิ่นเอิ้นว่าผ้าเหลืองห้อยหูนั่น ล่ะคือว่าศาสนามันหมดสิ้นไปแล้ว ครูบาอาจารย์นั่นก็บ่ได้เป็นครูบาอาจารย์แล้วนะ มีตั้งแต่กิเลส โลภ ละโมบ โลภมาก หลงลาภ หลงยศ หลงเงิน หลงทอง สุรานารี จั่งซี้นะจ้ะ หลงความสนุกสุขสบาย อยู่หรูกินดี อยู่หรูฟู่ฟ้า บ่สมถะ บ่เป็นลักษณะของผู้มาออกบวชตามศาสนาของพระศาสดา นั่นแหละ ทีนี้พระคุณเจ้าหลวงพ่อสุวรรณ อนาลโยนี่ ท่านก็จะพูดตรง พูดตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า บางคนก็บอกว่าเกินไป อวดตัวอวดตนมากจนเกินไป อะไรอย่างเงี้ยนะ ครูบาอาจารย์ท่านเนี่ยได้พูด ทีนี้เมื่อเรามาพิจารณาตามความจริงแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับว่า อะไรที่มันไม่ถูก เราก็จะต้องไปบอกว่ามันถูก แล้วมันจะถูกได้ยังไง เนี่ย จะให้ท่านบอกว่า เออ พระพุทธรูปเนี่ยใช่แล้วล่ะ นี่แหละคือศาสนาของเรา ก็มันไม่ใช่ ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ จะให้บอกว่าใช่ มันก็เป็นเรื่องโกหก ผิดศีลธรรมไหมล่ะ ถ้าโกหก นี่แหละศาสนาจึงหมดไป เพราะมีแต่คำว่า อุบาย กุศโลบาย เนี่ยไง คำว่าอุบาย กุศโลบายนี่ บายแบบไหน กุศโลบายแบบไหน แค่มันก็เป็นความหมายว่าหลอกแล้วใช่ไหม คำว่ามีอุบายหลอกให้คนเข้าวัด มีอุบายหลอกให้คนเห็นพระพุทธเจ้า หลอกให้คนเห็นธรรมะ หลอกให้คนเป็นคนดี อะ แล้วทำไมคนจะเป็นคนดีต้องไปหลอกเขาด้วย ไปหลอก ไปล่อ ให้เขาหลอกทำไม ให้ลวงทำไมอ่ะ ทำไมไม่พูดตามตรง แล้วทำไมต้องไปหลอกเขา นั่นก็ว่าเป็นอุบาย เขาใช้เรียกว่าวาทกรรม วาทกรรม วาทศิลป์เฉยๆ นะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงนะ หลีกเลี่ยงความไม่เป็นธรรมของเขา ให้มองดูแล้วคล้ายกับว่าเป็นธรรม เช่น มีกุศโลบายให้คนเข้าวัด ก็ต้องมีหมอหลอกหมอลำ มีการกินเหล้าเมายา ฟ้อนรำ แห่บุญกฐิน แห่ผ้าป่า แห่นั่นแห่นี่ ฟ้อนเมาแอเมาแอน ไปเบิ่งหมอลำคณะนั่นคณะนี่ คนไปเข้าไปแล้วไปตีกัน หัวแตกหัวแตน เลือดอาบย้อย หนูน้อยฮ้องลอยซั่น นั่นแหละ เพราะอุบาย อุบายนั้น อุบายนั้นมันเพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่อให้คนเข้าหาธรรมะ ไม่ใช่เพื่อให้คนได้บุญ ไม่ใช่เพื่อหลอกให้คนเข้าวัด ไม่ใช่เพื่อหลอกให้คนมีศีลมีธรรม แต่หลอกเพื่อที่จะหาเงินกับคน เข้าใจไหม ใช่ไหม หลอกเพื่อที่จะหาทรัพย์หาสมบัติจากประชาชน เขาเรียกว่าอุบาย ทำไมต้องมีอุบายให้เขาเนี่ย สร้างพระพุทธรูป ก็เพื่อให้เขาเห็นพระพุทธเจ้า ก็เพื่อให้เขาเป็นคนดี เขาเอาไปห้อยคอแล้วเขาจะได้ระลึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า เห็นป่ะ นี่คืออุบาย หลอกให้คนเห็นพระพุทธเจ้าพะนะ การที่ว่าหลอกมันก็หลอกแล้วไง มันก็ผิดศีลธรรมแล้วไง จะไปหลอกเขาทำไม เขาจะเห็นพระพุทธเจ้าได้ไหมล่ะ ถ้าไปหลอก จริงๆ แล้วนั้น เขาหลอกให้เราไปซื้อวัตถุเครื่องรางของขลังของเขาให้มันขายดิบขายดี ขายร่ำขายรวย เขาเรียกว่ากุศโลบาย อุบาย หลอกเพื่อจะขายวัตถุ ไม่ใช่ว่าหลอกเพื่อที่จะให้เห็นธรรมะ แค่คำว่าหลอกมันก็ผิดธรรมะแล้ว ใช่ไหม นี่แหละมันจึงผิดมาตลอดไง นะ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อสุวรรณ อนาลโยท่านก็จะพูดไปตามตรง ผิดเป็นผิด ถูกเป็นถูก ก็เหมือนกับเราตั้งนาฬิกาผิด เห็นไหม เราตั้งนาฬิกาผิด ชั่วโมงต่อไปมันก็ต้องผิด ผิด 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 ผิดไปเรื่อยใช่ไหม แต่ถ้าเราตั้งให้มันถูกไปเลย ชั่วโมงต่อไปมันก็ต้องถูก ถูก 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 ถูกไปเรื่อยใช่ไหม ไม่มีวันที่จะผิดได้เลยใช่ไหม แต่ถ้าตั้งนาฬิกาผิดมันก็ต้องผิดไปเรื่อยๆ ใช่ไหม นี่แหละ ศาสนาของเราเนี่ย ตั้งมาเริ่มต้นก็ผิดล่ะ อุบาย มีอุบาย จริงๆ แล้วอุบายเพื่อหลอกให้เขา หลอกเอาเงินเขานั่นแหละ หลอกให้เขาไปสร้างโบสถ์ก็จะได้กินส่วนต่างส่วนเติง กินเงินกินทอง กินปัจจัยสมบัติพัสถานอะไรต่างๆ มีแต่เรื่องได้นะ ชาวพุทธเราเนี่ยอย่าโง่เกินไป เราต้องมองดูให้ชัดเจน งบประมาณแต่ละปีแต่ละปีที่สร้างวัดเนี่ย จากสำนักพุทธเนี่ยนะ ไปช่วยศาสนานี่ หลายหมื่นล้าน วัดหนึ่งวัดหนึ่งมีอยู่ 50,000 วัดเนี่ย เอา คิดดูแต่ละปี เขาเอาเงินไปทำอะไร เขาเอาเงินไปไหน แล้วเขาก็เก็บเรี่ยไรอยู่กับประชาชนกันทั้งนั้นน่ะ เขาไปทำอะไร เงินส่วนนี้ไปอยู่กับใคร ไปอยู่กับเป๋าใคร ไปอยู่อะไรที่ไหนอย่างไร ทำไมเขาไม่แจ้งให้เราทราบ แล้วทำไมต้องไปแจ้งแต่ข้อศีลข้อนั่นข้อนี่ ไม่ต้องบอกศีลเราก็รู้ รู้กันทุกคนนั่นแหละศีลห้านั่นใช่ไหม แต่ว่าปัจจัยเงินทองที่แต่ละวัดแต่ละวัดแต่ละวัดได้งบประมาณจากการที่เราเสียภาษีไปเนี่ย มากมายมหาศาลเลยนะ เยอะแยะ เยอะ เยอะ เยอะมาก เยอะมาก ไม่รู้ว่าศาสนาอื่นจะได้เยอะไหม ปานนั้นก็บอกว่าได้ไม่เยอะ ขนาดนี้ได้ไม่เยอะ อยากจะให้เห็นตัวเลขจังเลย ว่าเยอะขนาดไหนในแต่ละปีแต่ละปีอ่ะ เขาไปทำอะไร เนี่ย ชาวพุทธต้องรู้จักแยก แยกออกมา คัดสรรออกมา แยกแยะออกมาว่า อะไรจริง อะไรเท็จ แค่ไหนอย่างไร เราจึงจะได้พบกับความสุขความเจริญได้ แต่ถ้าเราแยกแยะไม่ออกว่าศาสนาเป็นอย่างไร คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นสอนอย่างไร นักบวชนักพจน์ฤาษีดาบสต้องปฏิบัติตนอย่างไร เราไม่รู้แล้วเนี่ย เหมือนเอามือกุมตาน่ะ เขาจะปิดบังเราไว้หมดเลย มีแต่อุบาย อุบาย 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 กุศโลบาย เขาพูดให้มันดีๆ เขาก็เรียกว่ากุศโลบายไง หลอกเด็ก หลอกเด็กนั่นเด็กนี่ หลอกให้เด็กน้อยเกิดความเชื่อความศรัทธาปลูกฝังให้เด็กรู้จักพระพุทธเจ้า เอาปั้นพระพุทธรูปขึ้นมา นั่นน่ะ มันเป็นกุศโลบายเพื่อที่จะขายวัตถุเท่านั้นเอง เศรษฐกิจ การค้าการขายเท่านั้นเอง ไม่ใช่หลอกให้เด็กเป็นคนดี เดี๋ยวนี้เด็กเราเป็นคนดีกันไหม เดี๋ยวก็แว้นนั่น แว้นนี่ แว้นนี่ แว้นนั่น ยาบ้ายาเสพติดทุกอมนูเลย ด่าพ่อตีแม่ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ขู่เอาเงินพ่อเอาเงินแม่ เป็นไง กุศโลบาย แล้วก็พากันไปสักยันต์เต็มตามตนตามตัว สัก มันจะป้องกัน มันจะป้องกันภัย มันจะอะไรอะไร ขนาดภัยต่างๆยังติดเลย ครูบาอาจารย์ที่ว่าเพิ่นขลังอ่ะ อะไรก็ขลัง อะไรก็ขลัง หนีพ้นโรคภัยไข้เจ็บไหม เกิดแก่เจ็บตายหนีพ้นไหมล่ะทีนี้ หนีไม่พ้น เชื้อโควิดมันจัดการหมดนั่นแหละ จะขลังแค่ไหนมันก็จัดการนะ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายต้องคิดพิจารณาดูให้ดีว่าศาสนาที่แท้จริงนั้นควรเป็นอย่างไร ที่หลวงพ่อสุวรรณ อนาลโยท่านได้บอกได้สอนได้กล่าวมานั้นมันผิดตรงไหน มันย่ำแย่มากเลยหรือ เสียใจมากเลยหรือ กับการที่ท่านน่ะ น้อมนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าออกมาเปิดเผย ให้เรารู้ความจริงที่ถูกปิดบังมานาน เราเสียใจมากเลยหรือ เราพอใจกับการถูกหลอกเลยหรือ ยินดีสนับสนุนส่งเสริมกับคนที่เขามาหลอกเราหรือ นะ เราต้องคิดพิจารณาแยก รู้จักแยก แยกออก แยะออก แยกออก แยกตัวประกอบออก ให้รู้ว่าอะไรจริงอะไรเท็จ เราพิจารณาดู ถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกผิด มันก็ต้องผิดไปทั้งหมด แล้วเราจะมาบอกครูบาอาจารย์ว่า ต้องโอนอ่อนผ่อนตามเขามั่งสิ เขาติดวัตถุมานานแล้วเนี่ย เราจะไปกระชากลากถูเขาออกมาได้ยังไง ไม่ได้ไปกระชากลากถู ไม่ได้ไปข่มขู่ ไม่ได้อะไร เพียงแต่ว่าโยนคำสอนออกไป ให้ ทุกคนได้ยินเท่านั้น ส่วนได้ยินแล้ว ท่านจะชอบหรือไม่ชอบ ท่านจะ ทำตามหรือไม่ทำตาม มันก็เป็นเรื่องของท่าน มันไม่ใช่เรื่องของเรา เรามีหน้าที่ เผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าออกไป มันขึ้นอยู่กับสติปัญญาของมนุษย์ ที่จะรู้เข้าใจและรับได้ในธรรมะของพระพุทธเจ้า ผู้นั้นก็จะเกิดความสุขความเจริญ สมหวังสมปรารถนา ในทุกสิ่งทุกประการ ชีวิตครอบครัวจะไม่มีกรรม ไม่มีเวร ไม่จองกรรมจองเวร พ้นกรรมพ้นเวร ไม่มีเหตุเพศภัย เกิดขึ้นในชีวิตครอบครัว เพราะเราไม่ประมาทต่อคำสอน เราเชื่อเราศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็จะพ้นโทษ พ้นทุกข์ พ้นภัย พ้นอันตรายในทุกสิ่งทุกประการนั่นเอง ทีนี้ถ้าที่โลกเราเนี่ย เป็นไปอย่างเงี้ย มีเชื้อโรค มีปัญหาการรบราฆ่ารันฟันแทงกัน การสร้างอาวุธมาฆ่ากัน การเกิดสงคราม ใช่ไหม การเกิดภัยพิบัติต่างๆ น้ำท่วมแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด ดินถล่ม ดินสไลด์ เห็นไหม ไฟไหม้ เห็นไหม อันนี้เกิดจากกระบวนการ ทำงานของธรรมชาติเขา นะ เพราะธรรมชาติเขาเสียสมดุลไป จากกิเลสของมนุษย์ มนุษย์ทำลายโลก เหมือนกับมนุษย์นี่ทำลายบ้านของตนเองอยู่ แทนที่ว่าจะอยู่ได้อย่างสุขสบาย ก็เลยกลายเป็นความทุกข์ความเดือดร้อน คือธรรมชาติเขาจะทำให้เราเห็น ให้เรารู้ ให้เรากลัว ให้เราเบื่อโลก เราจะได้ไม่ไปยึดโลก ไม่หอบโลก ไม่กอบ ไม่โกย เอาสมบัติของโลกมาเป็นของตน เห็นไหม เมื่อเกิดภัยพิบัติแล้วสมบัติเหลือไหม เมื่อเราตายแล้วสมบัติไปกับเราได้ไหม นี่เขาเรียกว่าเกิดสติเกิดปัญญา ถ้าเราเกิดสติเกิดปัญญาแล้วเนี่ย เราจะปล่อยวางได้ เราจะไม่ยึดไม่ถือ อะไรมากจนเกินไป น้อยไปก็ไม่ดี มากไปก็ไม่ดี เอาพอดีพอดีตามธรรมสายกลางของพระพุทธเจ้า มันจึงจะอยู่ได้ อย่าง เป็นสุขเหมือนกับว่าเขาเล่นดนตรีเนี่ยเขาไม่ตึงเกินไปไม่ยานเกินไปใช่ป่ะ เสียงดนตรีมันก็ออกมาเพราะพริ้งเราก็มีความสุข นั่นแหละถ้าเราเนี่ยปฏิบัติไม่ตึงเกินไปไม่ยานเกินไปเนี่ย ตามทางสายกลางของพระพุทธเจ้าพออยู่พอกิน ไม่หอบไม่กอบไม่โกยเนี่ยไม่หลงลาภหลงยศหลงทรัพย์หลงสมบัติหลงโลกเนี่ย นะเราก็จะเป็นสุขเราก็จะอยู่สุขสบายสุขแบบนิรันดร ไม่ใช่สุขแบบเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับอยู่งั้นน่ะเป็นเรื่องของโลก ทีนี้เรื่องของธรรมเนี่ยจะทำให้เราสุขแบบนิรันดร ไม่ทุกข์อีกเลยเรียกว่านิพพานไม่มีทุกข์อีกเลยเราก็คิดว่ามันจะยุ่งมันจะยากมันจะไปลำบากจะทำให้ลำบากลำบนจริงๆแล้วถ้าเราถือธรรมนิพพานของพระพุทธเจ้านั้นน่ะ เราจะ ได้สวรรค์ได้นิพพานเราจะไม่มีความ เดือดร้อนทุกข์ยากลำบากลำบนเลยแม้แต่น้อย แต่ที่เราทุกข์ยากเดือดร้อนเป็นหนี้เป็นสินดิ้นรนทนทรมานอยู่ในโลกมีแต่โรคมีแต่ภัยไข้เจ็บมีแต่ภัยพิบัติมีแต่น้ำท่วมแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดดูแล้วล้วนน่ากลัวทั้งนั้นเลยมีแต่เสียงร้องห่มร้องไห้โหวกเวกโวยวายว้าวว้าวช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย นะนี่แหละคือนรกเราจมอยู่ในนรกไฟเดือดเราหวังรอว่าจะให้ใครมาฉุดเราขึ้นจากนรกเราจะได้พ้นโทษพ้นภัยเราก็ได้แต่ รอคอยด้วยความหวังแต่จริงๆแล้วนั้น เราเดินผิดเส้นทาง เราไม่รู้ว่าทางที่พระพุทธเจ้าบอกเราที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ใครเป็นผู้พาเราออกนอกเส้นทางคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็คือนักบวชนั่นแหละจะว่านักบวชก็ไม่ใช่เรียกว่าสงฆ์ดีกว่าสงฆ์นั่นแหละสงฆ์นั่นแหละนะนักบวชเขาถ้าเขาว่าเป็นนักบวชเนี่ยเขาจะต้องปฏิบัติได้ตรงตามคำสอนถึงเรียกว่านักบวชแต่ถ้าเป็นสงฆ์เนี่ยสงฆ์ นะ จะปฏิบัติได้ไม่ตรงตามคำสอน หลงลาภหลงยศไงหลงทรัพย์หลงสมบัติหรูหราฟู่ฟ้าใช้เงินทองมากมายมหาศาลมั่งคั่งร่ำรวย นะแทบเรียกว่าจะเป็นเจ้าโลกเลยก็ว่าได้เรียกว่า อธรรมนั่นแหละเดรัจฉานวิชาถ้าไปอย่างนี้แล้ว นักบวชดึงเราจูงเราไปอย่างนี้เขาเรียกว่าพาเราไปลงนรก นะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับผู้นำศาสนานะ ถ้าผู้นำศาสนาเนี่ย ยึดถือปฏิบัติตามแก่นศีลแก่นธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วนั้น เราจะไม่เป็นทุกข์เลย ภัยพิบัติจะไม่เกิดขึ้นเลย ความทุกข์ความเดือดร้อน ความลำบากยากจน ความเป็นหนี้เป็นสิน จะไม่มีเลย จะไม่มีคุก ไม่มีตาราง จะไม่มีคนเจ็บคนป่วย ไม่มีการกดขี่ข่มเหงนั่นเองนะ กดให้มันจน บีบให้มันจน บีบให้มันลำบาก บีบให้มันเจ็บ บีบให้มันป่วย เพื่อที่จะได้ใช้งบประมาณ บีบให้มันทุกข์ทรมาน ให้มันยากจน ให้มันเจ็บ ให้มันป่วย นี่ไม่ใช่เพื่ออะไร เพื่อที่จะเป็นข้ออ้างในการใช้งบประมาณแผ่นดิน แต่เราไม่ได้ใช้หรอก เราคิดว่าเราจะได้ใช้เลย นี่คืออุบาย กุศโลบายนี่แหละ ของทางโลกเขา ของทางธรรมก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นอุบายกุศโลบาย หลอกเพื่อที่จะหาทาง หาทรัพย์ หาสมบัติ ใช้เงินใช้ทอง ใช้งบประมาณ เท่านั้นเอง ไม่ใช่เรื่องของศาสนา ถ้าเป็นศาสนาที่แท้จริงนั้น จะต้องช่วยคนช่วยมนุษย์ มีเมตตาธรรมต่อมนุษย์ ไม่ได้หวังความสุขสบาย ไม่ได้หลงลาภหลงยศ หลงทรัพย์หลงสมบัติ หลงนั่นหลงนี่ ทำไมจึงต้องมีงานประเพณีนั่นประเพณีนี่ เรียกทรัพย์ เรียกสมบัตินะ แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่มีหรอก ถ้ามีชาติ มันก็ติดโลกใช่ไหม มีชาติกูชาติมึง ก็มีประเพณีใช่ไหม ประเพณีชาติเรานะ วัฒนธรรมชาติของเรานะ อะไรเงี้ย ว่าจะดีว่าจะสวยงาม เอาไปมา หนีไม่พ้นการรบราฆ่ารันฟันแทงกัน ไหนบอกว่าชาติกู ชาติพวกเรา เราต้องรักชาติ แล้วทำไมล่ะ ประเพณีเรา เราต้องรักประเพณี แล้วทำไมต้องชวนกันออกไปรบราฆ่ารันฟันแทงกัน มันเกิดขึ้นได้ยังไง ในเมื่อรักชาติจะตาย แล้วทำไมไปรบกัน นั่น เพราะอะไร เพราะมันเป็นของกู ของมึง ของมึง ของกูไง ยึดติด ยึดมั่น ถือมั่น ศาสนากู ศาสนามึง บ้านกู เมืองมึงอ่ะ นั่นแหละ ก็เลยออกมารบราฆ่ารันฟันแทงกัน แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าน่ะ มันเป็นธรรมเหนือโลก ธรรมหลุดโลก ธรรมพ้นโลก ไม่มีหรอก ไม่มีหรอก จะไปติดโน่นติดนี่ ติดวัดติดวา ติดพระพุทธรูป โบสถ์วิหารเจดีย์ ดอกไม้ธูปเทียน การบวงสรวงติดผีติดวิญญาณ ติดกระดูกติดกระเดี้ยว ติดรูปรสกลิ่นเสียง เห็นไหม ติดโน่นติดนี่ ติดหมด ติดเสียง ติดการนั่งสมาธิ ติดการสวดมนต์ ติดธูปติดเทียนเนี่ย มันเป็นเรื่องของการติดโลก มันไม่ใช่การหนีโลก นี่แหละพอเราติดแล้วทีนี้เราก็หลงโลก ติดวัตถุ ติดพระพุทธรูป เครื่องรางของขลัง ติดประเพณีวัฒนธรรม ติดชาติ ติดบ้าน ติดเมืองเนี่ย มันเป็นติดทั้งหมดนะ ติดดอกไม้ ติดธูป ติดเทียน เห็นไหม ติดของสวย ของหอม ของงาม ติดโลกอ่ะ นี่แหละทำให้เราต้องอยู่ในโลก เราจึงได้มีเชื้อโรคเกิดขึ้นมาทำลายล้างเรา ให้เราได้รู้ว่าโลกนี้มันน่ากลัว โลกนี้มันน่าเบื่อน่าหน่าย เราจะได้คลายความกำหนัดได้ไง เราจะได้ปลง เราจะได้วาง เราจะได้ไม่เสียดายทรัพย์ ไม่เสียดายสมบัติ เราจะได้ไม่คอยไปเบียดเบียนคนนั้น เบียดเบียนคนนี้ไง จะให้เราเนี่ยพ้นโทษ พ้นทุกข์ พ้นภัย พ้นอันตราย เข้าสู่สวรรค์ เข้าสู่นิพพานได้ไง ธรรมชาติเขาจะกวาดต้อนคนเข้าหาธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่านั้น เมื่อเราทั้งหลายเนี่ยเข้าหาธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ โรคโควิดเอย โรคภัยไข้เจ็บเอย โรคต่างๆ เอยจะหมดสิ้นไป โจรปล้นจี้ลักขโมยก็จะหมดสิ้นไปนะ งานการรบราฆ่ารันฟันแทงกัน สงครามออกไป ฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ออกไปทะเลาะเบาะแว้งกัน ไปเรียกร้องความเป็นธรรมตรงนั้นก็จะหมดไป ถ้าหากว่าเราเข้าหาศีลหาธรรมะของพระพุทธเจ้าได้แล้ว เรานอกเหนือจากนั้นแล้วยังมีผลพลอยได้อีกนะ เราจะได้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นหนี้พ้นสิน พ้นกรรมพ้นเวรด้วย เราจะมีเงินมีทองใช้อย่างสุขสบาย ถ้าหากว่าเราเข้าหาธรรมะได้แล้ว ที่ธรรมชาติเขาลงโทษเรา เขากวาดต้อนเรามา กวาดต้อนเรามานั่นน่ะนะ กวาดต้อนเรามาเพื่อที่จะให้เราเห็นธรรมะ ให้เรากลัวโลกไง ไม่ยึดโลกไง เห็นธรรมะของพระพุทธเจ้า ซึ่งครูบาอาจารย์เพิ่นสอนไม่ให้ติดโลก ไม่ให้ยึดโลกนั่นแหละ เขาจะให้วิ่งเข้าหาธรรมะ นั่นก็คือเจตนาดีใช่ไหม ของธรรมชาติเขาใช่ไหม ที่เรากวาดต้อนเราอ่ะ เพราะอะไร ถ้าเราไม่เป็นทุกข์ไม่เดือดร้อนทรมานอยู่ในโลก เราก็จะไม่เห็นธรรม เพราะฉะนั้นเราต้องขอบคุณนะ ขอบคุณความทุกข์ความยากความลำบากลำบนความกลัวความตายเชื้อโรค ภัยพิบัติต่างๆ เราก็ต้องขอบคุณเขา เพราะเขาทำหน้าที่เพื่อที่จะกวาดต้อนนั้นให้เราเห็นธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็จะมีแต่ความสุข ความเจริญหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย นั่นเอง เราก็ต้องดีอกดีใจไว้เลย เราอย่าไปกลัวว่า โอ้ย ภัยพิบัติต่างๆ นั้นทำไมโหดร้ายแท้ ไปด่าภัยพิบัตินะ จริงๆ แล้วนั้นเขาหวังดีต่อมนุษย์นั่นแหละ เพื่อที่จะให้มนุษย์นี่ได้เห็นธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่านั้น เรื่องมันก็จบ